สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สามร้อยยี่สิบหกถึงสามร้อยสามสิบ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย อะไรนะครับผู้อาวุโส เจ้าไม่มีความโลภและเจ้ายังสามารถรับพลังวิญญาณที่ข้าทิ้งเอาไว้ได้น่าประทับใจมาก ฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าต้องไปอย่างช้าๆและมั่นคงการบ่มเพาะพลังของข้าถึงจะมั่นคงนั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าไม่อยากขอเพิ่ม ดีมาก มันยังคงมีพลังวิญญาณบางส่วนตกค้างอยู่ในลูกแก้วมังกรเจ้าสามารถเอามันเพิ่มได้เมื่อถึงเวลาถ้าเจ้าอยากจะหลบหนีเมื่อไรเจ้าสามารถทำลายลูกแก้วนี้และมันจะช่วยเจ้าหลบหนีได้แม้จะไปพบกับผู้ที่มีพลังระดับสวรรค์ก็ยังหนีได้ ขอบคุณครับผู้อาวุโส นี่คือรางวัลของเจ้าที่ไม่โลภนะและข้ายังมีของขวัญอีกชิ้นให้เจ้า ย่างก้าวมังกรคือวิชาสำหรับการเคลื่อนที่น่าจะช่วยเจ้าได้เล็กน้อย ขอบคุณอีกครั้งผู้อาวุโสได้โปรดบอกข้าเถิดหากท่านต้องการสิ่งใดจากข้าบอกข้าถึงความประสงค์ที่ท่านต้องการแล้วข้าจะช่วยท่านอย่างสุดความสามารถเลย ความประสงค์ของข้าอย่างนั้นเหรอความประสงค์ของข้าก็คือการได้กลับบ้าน กลับบ้านอย่างนั้นเหรอ เฮ้อถ้าหากเจ้ามีโอกาสที่จะจัดการปีศาจที่บ้านเกิดของข้าข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยบางอย่างที่ดีมากข้าให้สัญญาถ้าวันใดที่ข้าแข็งแกร่งมากพอแล้วก็ข้าจะเติมเต็มความปรารถนาของท่านให้จงได้ ดีข้าทิ้งพลังวิญญาณนิดหน่อยไว้ในตัวเจ้าวันใดที่เจ้าแข็งแกร่งเพียงพอในการจัดการกับปีศาจพวกนั้นข้าจะบอกวิธีไปที่บ้านเกิดของข้า และเมื่อใดที่เจ้ารักษาสัญญาต่อข้าพลังวิญญาณในตัวเจ้าจะบอกเจ้าเองว่าอะไรคือรางวัลและข้ามั่นใจได้เลยว่ารางวัลนั้นจะช่วยให้เจ้ากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ข้ารู้ว่าข้าอาจจะขอเจ้ามากเกินไปแต่อย่าฝืนตัวเองมากเกินไปล่ะผู้อาวุโสอย่าห่วงไปเลยข้าจะช่วยท่านจัดการปีศาจพวกนั้นแน่นอน ข้าอยากจะเห็นวันนั้นมาถึงจริงๆ โย่ไม่เจอเจ้าหลายวันและเจ้ายังสามารถไปถึงระดับเปลี่ยนนภาได้ไม่เลวเลยนี่ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอเจ้ามีปัญหากับการฝึกลูกปราดอัศนีสวรรค์อย่างนั้นหรอมันไม่ใช่แค่เจ้าหรอกนะที่มีปัญหาเพียงคนเดียวข้าใช้เวลาหลายวันและข้าทำได้เพียงแค่บ่มเพาะพลังไปถึงแค่ สองพัน เท่าเท่านั้นเองเพราะว่าเจ้านั่นแหละที่เอาสายฟ้าของชั้นเจ็ดไปหมดเลย ข้าเอาสายฟ้าไปหมดเลยอย่างนั้นหรอเจ้าไม่เห็นหรอว่าชั้นที่เจ็ดมันแดดออกแล้วนะ ต้องใช้พลังวิญญาณเท่าไหร่กันนะในการบ่มเพาะพลังไข่มุกมังกรขาวนี่ พวกเรายังคงห่างไกลจากความสำเร็จด้วยพลังเพียงแค่นี้แล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะ เราไปสำรวจอีกสามชั้นกันเถอะ สามชั้นสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากจะเห็นว่าข้าแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนในตอนนี้ เจ้าแน่ใจเหรอว่านี่คือชั้นที่แปดนะมันแตกต่างจากชั้นที่เจ็ดมากเลยนะ เป็นไปได้ยังไงข้าไม่รู้สึกถึงพลังสายฟ้าที่นี่เลย เอ๊ะ เจ้านกเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ พระเจ้าชั้นที่เจ็ดคือฝนอัศนีแต่ชั้นที่แปดคือแม่น้ำ <laughs> มาดูกันว่าลูกปัดอัศนีสวรรค์ที่ข้าสามารถบ่มเพาะได้พลังด้วยพลังอัศนีเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน เจ้าจะทำอะไรนะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้านกดูนู่น แต่ข้าจับสัมผัสคนอื่นที่นี่ไม่ได้เลยนะ ข้าก็จับสัมผัสของเขาไม่ได้เหมือนกันแต่คนแก่นั่นก็อยู่ที่นี่เขาอยู่คนละระดับกับเราเลย พื้นที่อัศนีนี้มีไว้เพื่อบ่มเพาะพลังร่างกายของตนแต่เจ้าใช้นพเก้าอเวจีเพื่อช่วยเจ้าในการบ่มเพาะพลังลูกปัดอัศนีนั่นมันขัดต่อกฎนะ นี่เขารู้ได้ยังไงว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อบ่มเพาะพลังลูกปัดอัศนีอย่างนั้นเหรอพวกเรายังไม่ได้ ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรและอยากจะทำอะไรเจ้าซ่อนจากข้าไม่ได้หรอก กราบขออภัยท่านอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ขออภัยในสิ่งที่ข้าได้ทำผิดไปพวกเราจะออกจากที่นี่ทันที นี่เจ้าอยากจะหนีหลังจากที่ทำผิดกฎอย่างนั้นเหรออย่าไปเร็วนักสิ หืม พวกเราก็ขอโทษไปแล้วนี่แล้วทำไมพวกเราถึงยังไปไม่ได้อีกล่ะคอยดูจังหวะให้ดีนะมู่เฉินแล้วพวกเรารีบหนีกันดีกว่า เจ้ายังเป็นแค่เด็กอยู่เลยนะดังนั้นอย่าใช้ลูกเล่นกับข้า เอ๊ะ นี่เจ้าทำพันธสัญญากับเจ้าอ่อนแอนี่อย่างนั้นเหรอเจ้าจะทำอย่างไรหากพวกของเจ้ารู้ความจริง นี่ท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน ท่านมีสายตาที่เฉียบแหลมมากท่านผู้อาวุโสแต่ในเมื่อท่านไม่ให้พวกเราออกไปถ้าเช่นนั้นบอกพวกเรามาเถิดว่าพวกเราต้องทำเช่นไรสำหรับเรื่องที่ทำผิดพลาดไปเออใช่แล้วข้าจะลงโทษพวกเจ้ายังไงดีนะ ได้โปรดอย่าโหดเกินไปนะท่านผู้อาวุโส มันก็นานมาแล้วนะที่มีคนที่สามารถมาถึงชั้นที่แปดได้งั้นพวกเรามาเล่นเกมกันสักหน่อยเกมงั้นเหรอ ถ้าหากพวกเจ้าสามารถรับการโจมตีของข้าได้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป และพวกเจ้ายังจะสามารถบ่มเพาะพลังลูกปัดอัศนีได้อีกและข้าก็ยังจะให้รางวัลแก่เจ้าด้วยเป็นไงล่ะ เอาจริงใช่ไหม หลายปีมานี้มีเพียงแค่สองคนที่สามารถรับการโจมตีของข้าได้แต่ถ้าหากเจ้าไม่มั่นใจแล้วก็ข้าจะไม่ทำให้เรื่องมันยากก็ได้สองคนอย่างนั้นเหรอท่านกำลังพูดถึงเฉินซางเซินกับหลี่ซวนถงหรือเปล่าอาจจะนะข้าจำไม่ได้แล้วละข้าคงแก่แล้ว ตกลงข้ายอมรับคำท้าอืมข้าจะช่วยเจ้าอีกแรงเจ้าควรจะอยู่ข้างๆนะ เจ้าพร้อมหรือยังยังไม่สายเกินไปนะที่จะยอมแพ้ข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าเชื่อว่าผู้อาวุโสจะไม่ใจร้ายถึงขนาดฆ่าลูกศิษย์จากสถาบันได้หรอก ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรอกนะแต่ข้าจะทำให้เจ้านอนอยู่บนเตียงพักใหญ่ๆเลยละ ข้าพร้อมแล้วท่านผู้อาวุโสเจ้าสามารถรวมพลังกับนกกระจอกนพเก้าอเวจีได้เชียวหรือน่าสนใจ มู่เฉินยอมแพ้ซะเถอะ เจ้ารับการโจมตีนั่นไม่ได้หรอก บ้าเอ้ย พื้นที่รอบๆตัวข้าถูกจำกัดเอาไว้ซะแล้ว ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะไม่ยอมจำนน ฮะ เอ๊ะ เร็วเข้า เร็วเข้า ข้าจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ นั่นมันมหาเจดีย์ เจ้าเด็กเหลือขอนี่มาจากสำนักพุทธโบราณจริงๆแล้วนี่ แต่ทำไมคนจากสำนักพุทธถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ และความบริสุทธิ์ของสายเลือด พ่อแม่ของเขาคือใครกันนะ นี่การโจมตีของเจ้าครั้งเดียวจะนานเกินไปแล้วนะ เจ้าพยายามจะฆ่ามู่เฉินหรือยังไง โอ้โอข้าจะให้ผ่านก็แล้วกัน ตาแก่บ้า นี่เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าต้องการจะทำอะไรกับมู่เฉิน อย่าห่วงไปเลย ข้าไม่ปล่อยให้เขาตายหรอกนะ และข้าก็ได้พูดไปแล้วว่าข้าจะให้รางวัลเขาหากเขาชนะด้วย และสำหรับเจ้า เจ้าจะทำอะไรกันนะ ถ้าหากเจ้าฆ่าข้าพรรคพวกของข้าจะล้างแค้นเจ้าแน่ เจ้ายังเป็นแค่เด็กน้อยจริงๆ นี่เจ้าทำอะไรกับข้าเหรอ ข้ามีความสัมพันธ์บางอย่างกับพวกของเจ้า ดังนั้นข้าจะให้บางสิ่งกับเจ้า และเจ้ายังคงบ่มเพาะพลังลูกปัดอัศนีสวรรค์ต่อไปได้ด้วย นี่เจ้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ และชื่ออะไรเหรอ มู่เฉิน ถ้าหากเจ้าไม่อยากให้เขาตาย อย่าไปช่วยเขา นั่นเสียงของตาแก่บ้านั่นเหรอ นี่คือของขวัญจากข้า อย่าทำให้เสียเปล่าละ แล้วพวกเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเจ้าจะไม่ฆ่าพวกเรานะ ทำไมข้าต้องพยายามทำทั้งหมดนี่เพื่อฆ่าพวกเจ้าด้วยล่ะ ก็จริง เจ้าพูดมีเหตุผล และเช่นนั้น เจ้าให้ขนนกกับข้าทำไมกันอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะรู้เองเมื่อถึงเวลา ถ้าอย่างนั้นข้ากลับไปบ่มเพาะพลังลูกปัดอัศนีสวรรค์ต่อจะดีกว่า เฉินเอ๋อ เฉินเอ๋อ ท่านแม่ นั่นมันคือความฝันอย่างนั้นเหรอ แต่ความรู้สึกเหมือนจริงมาก เอ๊ะ คัมภีร์เทคนิคกายาเทพอัศนี นี่คือของขวัญจากผู้อาวุโสเหรอ นี่มันคือเทคนิคเสริมร่างกายศักดิ์สิทธิ์ จากคัมภีร์มันกล่าวมามันบอกว่าผู้ฝึกฝนต้องการสายฟ้าที่เพียงพอเพื่อเสริมสร้างร่างกายเพื่อเรียนรู้ เดี๋ยวก่อนนะ ร่างกายของเรา เราอยู่ในแม่น้ำนี่วะอ้าโคตรเจ็บ ใช่แล้วเทคนิคกายาเทพอัศนี เฮ้ยมันได้ผลมันไม่เจ็บเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้วดูเหมือนว่าเราต้องใช้เวลาเสริมร่างกายอยู่ที่นี่สักพักเลยละ ดีมากเจ้าสองคนนี้มีศักยภาพแต่ว่าทำไมคนจากสำนักพุทธะถึงได้มาอยู่ที่นี่กันนะดูเหมือนว่าจะมีความลับเบื้องหลัง ไปหาคำตอบดีกว่า เฮ้ยในที่สุดก็ออกมาน้องเฉินวิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเหรอวิ่งหนีทำไมกัน มู่เฉินออกมาแล้วนั่นมู่เฉินนั่นมู่เฉินเท่สุดๆเลยค่ะ เกิดว่าอะไรขึ้นกันเนี่ย สหายมู่เฉินพวกเราคือนักข่าวจากสถาบันเจ้ารู้สึกอย่างไรในตอนนี้ที่รู้ว่าได้ไปถึงชั้นที่แปดของพื้นที่อัศนีเหรอทางเราได้ยินมาว่าเจ้าได้ปะทะกับนักเรียนปีศาจจากนิกายปีศาจเมื่อไม่นานมานี้เจ้ามีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่าเออทำไมมีนักข่าวมามากมายแบบนี้เนี่ย ตอนนี้เจ้ารู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าทำไมข้าถึงบอกให้เจ้าวิ่งหนีนะข้าไม่สามารถออกไปได้ด้วยคนที่มากแบบนี้นะดูนั่นสิผู้อำนวยการมาผู้อำนวยการอย่างนั้นเหรอข้าไม่เคยเห็นผู้อำนวยการมาก่อนเลยเขาอยู่ที่ไหนกันไปสัมภาษณ์เขากันเถอะ ก้าก้าก้า หายังไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยมู่เฉินหายไปไหนแล้วเขาหายไปในชั่วพริบตาเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ฮ่าหลุดมาจากพวกเขาได้สักทีกันนะสถาบันวิญญาณเหนือหอแห่งแต้มวิญญาณ น่ากลัวมากมันน่ากลัวจริงๆเวลาดังขึ้นมาเนี่ย สวัสดีครับข้ามาที่นี่เพื่อขายลูกปัดอัศนี สวัสดีค่ะเจ้าจะขายลูกปัดอัศนีทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอทั้งหมดมีกี่ชิ้นกัน หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นครับ อะไรนะกี่ชิ้นนะ หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นลูกปัดอัศนีเนี่ยนะอะไรนะมีบางคนต้องการขายลูกปัดอัศนี หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้น เจ้าได้ยินผิดไปมั้งจะมีใครมีขายจำนวนมากถึงขนาดนั้นล่ะมันหายากมากเลยนะที่จะบ่มเพาะพลังเจ้าตัวเล็กนั่นนะ นักเรียนเจ้ามีลูกปัดอัศนี หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นจริงๆนะหรอ ทั้งหมดมันอยู่ในนี่แล้วครับการซื้อขายครั้งนี้ใหญ่มากเราไปคุยกันข้างในกันเถอะ พวกเราได้นับแล้วมันมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นจริงๆลูกปัดแต่ละลูกมีราคาอยู่ที่สองร้อยแต้มวิญญาณดังนั้นทั้งหมดคือสองล้านหกแสนแต้มวิญญาณ เจ็ดล้านหนึ่งแสนแต้มวิญญาณ ข้าอยากจะซื้อบางสิ่งเจ้าอยากจะซื้ออะไรอย่างนั้นหรอ เลือดมังกรทะเลเหนือบริสุทธิ์นั่นมันต้องใช้เจ็ดล้านแต้มวิญญาณเลยนะข้ามีแต้มพอได้โปรดรอสักครู่ แต้มวิญญาณได้ถูกหักออกไปแล้วเลือดบริสุทธิ์ได้เป็นของเจ้าแล้ว เฮ้ เจ้านกในที่สุดข้าก็ได้สิ่งที่เจ้าต้องการแล้ว ขอบคุณมากๆนะมู่เฉิน